สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Valor Pass ซีซั่นที่ ห้าสิบสาม นะคะ ก็สามารถซื้อล่วงหน้านะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ทุกคนคือ Valor Pass ซีซั่นนี้นะคะ ขออวยยศก่อนบอกเลยนะว่า สวยมากแล้วก็มาพร้อมกับกรอบวิบวับด้วยนะคะ ซื้อล่วงหน้าแล้วก็จะได้ skin ก่อนใครนะ สิ่งที่เราจะได้นะคะ ในการซื้อล่วงหน้าก็คือกรอบแล้วก็ skin ล่วงหน้าก็เลเวลก็จะอัพไปเลเวลที่ สามสิบ นะคะ ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเราก็ว่าจะซื้อล่วงหน้าเหมือนกันนี่แหละทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราขอดูขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม อาร์ วี หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา อาร์ วี กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ skin ก่อนนะ ซึ่ง skin หลักๆนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สาม skin นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว Roxy อะขอดู Roxy ก่อน คือจริงๆนะคะ เห็นคลิป spoil ไปรอบที่แล้วแล้วแหละ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาก็ได้ลงคลิป spoil ไปแล้วนะ เป็น skin ระดับ limited ส้ม เออ ก็สวยอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวโหลดโหลดโหลด โหลดแป๊บหนึ่งก็จะช้านิดนึงนะคะ แล้วก็อีก skin หนึ่งนะคะ จะเป็น skin ตัวฟินิกฟินิกเอฟเฟกสวยมากทุกคน นี่อ่ะฟินิกนี่นะคะ ก็ limited ส้มเหมือนกันนะคะฟินิกน่าจะเวลประมาณเวลหกสิบเนาะนี่อ่ะก็รอโหลดนะคะเพิ่งเพิ่งเข้า อาร์ วี สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นเลเวลหนึ่งนะคะ จะเป็นของตัวบรอดัมบรอดัมอยู่ไหนเอาอยู่ไหนแล้วเนี่ยบอดัมนะคะนี่บอดัมก็สวยเหมือนกันนะ แต่บอดัมนะคะจะไม่มีเอฟเฟกต์เนาะจะเป็น limited ส้มเอ้ย limited เขียวประมาณนี้ ฟักทองฟักทองคือสวยมากทุกคนคือพูดจริงๆนะอวยยศมากนะคะ คือแบบ สวยทำดีทำถึงนะคะ Valor Pass รอบนี้อ่ะใครจะซื้อนะคะ กดเข้ามานะคะ ทุกคนแล้วก็กดเข้ามาตรงรางวัลนะคะ จะมีตรงนี้ซื้อ วี พี ล่วงหน้านะคะ เออ นี่ คือแบบ เมื่อไหร่จะเปลี่ยน skin มาให้แลกบ้างวะ อ่ะเดี๋ยวเรามากดซื้อล่วงหน้าไปพร้อมกันนะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่ ห้าสี่เก้า ปองอ่ะถ้าซื้อก็จะอัพไปเวลสามสิบเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อ Valor Pass ล่วงหน้าได้กรอบมาด้วย แค่นี้ง่ายๆนะคะ ก็คือจริงๆ Valor Pass รอบจริงๆมันแบบถ้ามีสองเดือนใช่ปะ Valor Pass มันจะถึงเก้าสิบนะคะ แต่อันนี้เดือนเดียวถึงแค่หกสิบนะทุกคนอ่ะกดมาหน้ารวมกิจกรรมเอ้ยกดมาในคลังนะคะ ของเข้าในคลังอ่ะ กดซื้อเอ้ยกดเปิดไปแพ็คล่วงหน้า ตึ้งนี่ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ฟินิกซ์อ้าวฟินิกซ์ไม่ได้เวลหกสิบหรอ แต่ฟินิกซ์มีชิ้นส่วน skin ด้วยนะคะ ทุกคนมีสามสีนะ นี่แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ตัวบอเดมแตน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 นี่มาแล้วนะ ทุบอย่างนี้เลยสะบัดไปทีหนึ่งบอดัมอ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นนี่นะคะ ชิ้นส่วนของ skin ฟินิกซ์สีสีเขียวจะพูดสีส้ม <laughs> อ่ะสวยอยู่นะก็ได้อยู่อ่ะอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลทั้งหมดนะคะ นี่แล้วก็ส่วนตัวร็อกซี่นะคะ จะเป็นเช่าเจ็ดวันเดี๋ยวมาลองเปิดร็อกซี่กันนี่ ทดลองใช้ skin ล็อกซี่เจ็ดวันล็อกซี่ก็สวยนะคือก็ก็สวยอะพูดจริงๆเออเรียบร้อยนะคะนี่ก็จะเป็นของรางวัลทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเปิดกล่องเพื่อรับค่าผลงานตรงนี้ด้วยนี่ ก็บัตรค่าผลงานนะคะ ใช้ได้ต้นเดือนหน้าเนาะตอนที่ Valor Pass มันมาอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเออประมาณนี้ประมาณนี้เออก็ถือว่า ก็โอเคอยู่สำหรับห้าสี่เก้าอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกรอบกันนะคะ <laughs> ก็จะเป็นกรอบวิบวับ อันนี้มันนี้อันนี้อันนี้มันจะเป็นวิบวับอันนี้นะทุกคนจะเป็นแบบ รูปสตรงสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนรูปก่อนให้มันแบบ เห็นชัดๆนิดนึงรูปไหนจะเห็นชัดดีเนี่ย เอารูปเมื่อกี้แหละชอบแหละ คือตอนนี้นะคะเรามี skin อยู่ที่แปดร้อยสามสิบ สามสิบ skin ขอดูอันดับก่อนอุ้ยทุกคนเราขึ้นมาอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองแล้วว่า เป้าหมายคือติดหนึ่งในร้อยของ skin ที่เยอะที่สุดนะคะเอออ่ะใครที่ใช้คูปองแล้วนะคะอย่าลืมมารับนะอุ้ยเดือนนี้ฉันใช้ไปแบบว่า เจ็ดพัน ปองเลยเหรอเลยเลอเลยเลอนะคะเออกดรับของรางวัลไปนะ นี่อ่ะ นี่กดรับไปแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะก็ ใช้เกินห้าพันแชร์ skin สิบครั้งแล้วกดเปิดไป อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะมานะคะทุกคนเดี๋ยวเรา ไปรีวิวเอฟเฟกต์ skin กันดีกว่าเดี๋ยวขอเริ่มกันที่ skin ตัวฟินิกนะคะฟินิกบอกเลยว่าเอฟเฟกต์สวยมากๆมากๆมากๆขอดูปรับแต่ง มีท่าเต้นมาเดี๋ยวท่าเต้นเดี๋ยวค่อยรับอีกทีตอน Valor Pass มานะเดี๋ยวเราจะใส่เป็นชิ้นส่วนสีเขียว ใช่ปะมันต่างกันยังไงวะ ถอดแล้วก็ใส่เดี๋ยวขอ ต่างกันยังไงวะ อ่ะ ก็ใช้งานไป ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปทดลองกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าทดลองกิจกรรมกัน <laughs> เอ้ยหน้าทดลองกิจกรรมอะไรล่ะ หน้ารีวิวเอฟเฟกต์เออ อันนี้ skill ที่หนึ่งนะคะทุกคนนี่สวยมากทุกคนเป็นแบบ เอาจริงๆนะ ถ้าใครงบน้อยอ่ะสามารถซื้อได้ในราคา สองเก้าเก้า นะคะ ก็คุ้มมากอยู่แล้วอ่ะ คือแบบโอหาที่ไหนไม่ได้แล้ว แล้วก็ ultimate เป็นประมาณนี้นะคะ ก็เห็นคลิปรีวิวมาบ้างแต่ไม่คิดว่าของจริงมันจะสวยขนาดนี้ไง เออ ก็ต้องให้เขาหน่อย เออ ก็ได้อยู่เด้อประมาณนี้นะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดู Roxy กันนะคะทุกคน มานะคะสำหรับตัว Roxy Roxy ไม่มีชิ้นส่วนประกอบ skin เนาะ แต่จะมีท่าเต้นประมาณนี้ เออ ก็ได้อยู่ก็น่ารักอยู่ คือสวยนะ เป็น skin ที่แบบสวยที่สุดของ Roxy เรามั้งเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไปทดลองเอฟเฟกต์กันนะคะทุกคน นี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้าทดลองเอฟเฟกต์กันนะคะ เราอาจจะเล่น Roxy ไม่ค่อยเป็นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโจมตีปกตินะคะ แล้วก็ skill ที่หนึ่งอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เล่นไม่เป็นว้ยอ่ะ นี่ แล้วก็ skill ที่สองนะคะ ก็หมุนหมุนวงกลมอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็มาดู ultimate ultimate ก็เหมือนแบบลากมาประมาณนี้ ตีตีหมุนหมุนอ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ Roxy อ่ะ ลืมปิด cooldown อีกกู ลากมาประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ลากมาอย่างนี้ สายใยแห่งรักนะคะ เออ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับตัวบอดัมนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะทุกคน เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวแต่ละตัวแยกให้อีกทีนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ